ผลสอบสวนทางวินัยผู้อำนวยการโรงเรียนเทพาที่จังหวัดสงขลาที่ก่อเหตุชักปืนหน้าเสาธงก็พบว่ามีมูลความผิดร้ายแรงขณะที่ทางตำรวจก็แจ้ง 4 ข้อหาหนักครับ กรณีผู้อำนวยการโรงเรียนเทพาจังหวัดสงขลานำปืนออกมาหน้าเสาธงจากปัญหาส่วนตัว นายสังกรรักชูชื่นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 16 เปิดเผยว่าพบว่าผลการสอบสวนทางวินัยพบว่ามีมูลกระทำความผิดร้ายแรงจริงและได้ส่งเรื่องไปยังศึกษาธิการจังหวัดเบื้องต้นมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนแม้จะยื่นหนังสือลาออกไว้ก่อนแล้วก็ไม่มีผล ส่วนความคืบหน้าทางคดีพันตำรวจเอกธรรมรัตน์เพชรหนองชุมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเทพาเปิดเผยว่าได้แจ้งข้อกล่าวหารวม 4 ข้อหาคือกระทำชำเราเด็กพรากผู้เยาว์พกพาอาวุธปืนและกระทำอนาจารโดยขณะนี้ทางทีมสหวิชาชีพได้สอบปากคำเด็กเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงออกหมายเรียกผู้อำนวยการโรงเรียนมารับทราบข้อกล่าวหาครับ